สวัสดีค่ะครูหมวยทีมครูแอนนี่นะคะ วันนี้ครูหมวยมีอุปกรณ์หนึ่งนะคะ มาค่ะ <laughs> นะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นยางยืดนะคะ วันนี้ครูหมวยจะมาสอนยืดคอบ่าไหล่อีกแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาคอบ่าไหล่ Office Syndrome นะคะไหล่ติดไหล่จมอ่ามาดูกัน ใครมีอุปกรณ์แบบนี้หยิบขึ้นมาใช้ได้เลยนะคะ อันนี้เรียกว่ายางยืดนะคะ ใครที่ มีอุปกรณ์ที่บ้านสามารถใช้ทดแทนได้ก็คือ หนึ่ง ผ้าขนหนู สอง ไม้เบสบอล หรือว่าไม้กวาด โอเค หรือว่าด้ามอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาเดี๋ยวครูดูนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะไหนลองกำแบบนี้ อ่าลักษณะถ้าเป็นผ้าขนหนูก็ยืดหยุ่นได้แบบนี้เลยนะคะ หายใจเข้าลึกให้กว้างกว่าหัวไหล่กว้างกว่าเท้านิดนึงนะคะ เราจะเน้นการหายใจนะคะ ตอนยืดหายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนไหล่ลง เป่าปากออก เราใช้หลักการหายใจแบบเป่าปากนะคะ ถ้าเราหายใจทางจมูกอย่างนี้ นะคะ กล้ามเนื้อจะไม่ยืด หายใจเข้าลึก หายใจออกเป่าปากออก ไหนลองยกมือขึ้นสูงพ้นศีรษะ ใครที่ไหล่ติดมากๆก็ไหล่ก็จะยกตามนี้เลย ให้ฝึกผ่อนหัวไหล่ลงนิดนึง แล้วหายใจโฟลโฟล สาม สอง ใครไหล่ติดก็ค่อยๆพยายามกดลงนิดนึง หรืองอศอกเพิ่มนิดนึงได้นะคะ หายใจยาวๆ อ่ะเดี๋ยวครูหมุนด้านข้างให้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกในลองเปิดหัวไหล่ไปทางด้านหลังเอาเท่าที่ได้ แต่ครูขอแขนตึงนะคะ หายใจยาวๆ สามครั้งเอาไว้ยืด สอง และหนึ่งกลับมาค่ะ โอเค ต่อมาทางด้านข้างบ้างนะคะอ่ะลองยืดแขนซ้ายไปทางด้านบน แขนขวาระดับหัวไหล่แบบนี้ ดูนะ หายใจเข้าลึก เหมือนยืดสี่ข้างลำตัวเลย แต่ขอแขนตึง ใครไหล่ยกแบบนี้อยู่ให้ผ่อนเลย แล้วหายใจ เข้าลึก แขนตึงนะ หายใจออกไปยืดด้านข้าง สาม สอง และหนึ่ง กลับมาเปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกไป สาม สอง ใครไหล่ยกอยู่ไหม ใครไหล่งุ้มแบบนี้นะคะ คือคนที่หลังค่อมให้พยายามเปิดหัวไหล่ออกมายืด สาม สอง และหนึ่ง กลับมานะคะ ลองกลับไปทำดูนะคะว่าติดตรงไหนอะไรยังไงสามารถพิมพ์คอมเมนต์ถามครูได้เลยนะคะ วันนี้ครูหมวยลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ